สวัสดีค่ะทุกๆคน สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ สิบแปด เดือนมีนาคม หกห้า นะคะ รัฐแรกนะคะเป็นหุ้นเยอรมัน หุ้นเยอรมันคืนนี้ติดรูดเบิ้ลนะคะ แอดให้รูดศูนย์ค่ะ เจาะเม็ดเดียวศูนย์สองนะคะ หุ้นเยอรมันรูดเบิ้ลรูดศูนย์เจาะศูนย์สองนะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษค่ะ ประจำวันที่ สิบแปด เดือนมีนาคม หกห้า นะคะ หุ้นอังกฤษ หุ้นอังกฤษคืนนี้นะคะ น่าจะมาเลขเรียงนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลขเรียงคือเลขบางคนเขาก็เรียกว่าเลขพี่น้องนะคะ ให้คนอัดได้เลยนะคะ เลขพี่น้อง แต่แต่สำหรับเลขรูดนะคะ คืนนี้แอดให้รูดสี่ค่ะ แอดจอให้เม็ดเดียวสี่หกนะคะ หุ้นอังกฤษรูดสี่เจาะสี่หกนะคะ สำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ